อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องนี่ใส่รอบ ไปยามบ้านแม่นเพิ่นสิบ่ได้นี่ได้กบตัวหนึ่งเหลืออีกหลังหนึ่งได้ยายม่อนสิไปยามเบิ่ง ได้กบตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องหน้าบ่ทันล่างพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาแต่เช้าเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวยายม่อนจะพาไปเบิ่งรอบยายม่อนใส่รอบไปสนนาทั้งพุ่นพี่น้องจ้าไปยามมาแล้วหลังหนึ่งมั้งหัน อัน ได้กบตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวยายม่อนใส่ไปสองหลัง สิมีบ่เดี๋ยวสิพาไปยาม อันเพิ่งตื่น ตื่นสวยเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปยามหลังนี่พี่น้อง สิมีบ่ นี่ข้าว ข้าวกำลังซอดให้นี่ซอด ถอกบ่ทันเบิด ให้นี่เฮ็ดน้ำก้นหมูแต่ เพิ่นบ่กินปุ๋ยเท่าใดบางป่ามันแล่นป่าออกจากสามาแล่นอยู่ในนาว้าอ้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง งานได้กบเพิ่นบ่ได้ถือกล้องไปนำ ข้าวตอนเช้า อันนาในห้องนี่ยายม่อนบ่ใส่ปุ๋ยจักเถื่อเอาแต่น้ำไหลตกโม น้ำโมไหลมาใส่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ฮวงก็บ่ดีปานใดทั้งๆที่ข้าวงามๆใหญ่บ่ใส่ปุ๋ย ฮวงก็บ่ทอได้ กันใส่อันปุ๋ยฮวงเพิ่นก็สิแน่นสิหนาก็สิถอกโคบคือโม ถอกซากว่าเขาพี่น้องอย่าหาเฮ็ด ปุ๋ยบ่ใส่นี่ เร่งต้นเร่งลำบ่ทันกัน ถอกไผ่ถอกมัน มีไหม มังหันมันมีอันกบเด้ หลังนี่เป็นยัง เป็นยังไง หลังนี้ ฟาว แล้วสิง่ายไปมองไม่ง่ายไปใส่ ตัวถึงพุตัวนี้มันอยู่รุมไป มันยังมานวดเข่าแถวนี่ นี่น่ะ เอาแต่น้ำซึมปุ๋ยโมซึมลงมาใส่ ห่วงบ่เท่าไหร่พี่น้องห่วงน้อยน้อย อย่าหาเห็ดเด้อผู้ใดเฮ็ดก็ได้เสียปีเสียเดือน ถิ่มซื่อๆเฮ็ดนาบ่ใส่ปุ๋ยนี่ งามอยู่แล้วงามปานใดก็ต้องได้ผิว งามปานใดก็ต้องได้โหย ปุ๋ยถ้าบ่โหยก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องมาหวงมาต้องมาแต่งเถอะเนาะงานบ่ใส่ปุ๋ยเอาแต่น้ำใต้ก็จะได้ห่วงประมาณนั้นพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งงานที่ใส่ปุ๋ยห่วงเข้าขึ้น เนี่ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา เสริมโบรอนน้ำพี่น้องตอนเพิ่นมานมึงติละ เบิ่งห่วงเข้า ผิดกันบ่ ผิดกันคักบ่ อย่าหาเห็ด งามอยู่แล้วอย่าพี่ว่าบ่ใส่ดอกเพิ่นงามอยู่ บ่ใส่ก็สิเป็นได้จังสั้นน่ะพี่น้องทั้งๆที่เป็นน้าห้วยน้าหนองเด้ ผิวแน่จักน้อยบ่ผิวก็เออเสริมยาทั้งใบเสริมอันปุ๋ยทั้งใบเพิ่นก็ได้ แต่ว่านี่ เบิ่งติละ ตัวนี้ตัวนี้ให้นี่บ่กินปุ๋ยดอกแต่ยายม่อนเสริมโบรอนทั้งใบเอา พี่น้อง จะได้ห่วงประมาณ